เอาละสวัสดีด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมอีกแล้ว Gao gamer นะครับวันนี้มาในโหมด สุ้มสกิลกันนะครับผมก็ซึ่งมาใน patch นี้ patch เท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่ได้นะ เอาแล้วผมตอนนี้เราเข้ามาสู่ในโหมดสุ่มสกิลแล้วนะมาอยู่ใน game กันแล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็นี่ผมสกิลก็จะสุ่มไปหมดนะผมสำหรับ โมเดลอะไรของฮีโร่ก็เหมือนเดิมนะแค่สุ่มสกิลมานะผมก็เป็น ที่แบบใครได้ไอเฮียโกงมานะคือคุ้มอ่ะจริงๆกูไม่เริ่มไอสัตว์ นี่ผมจะได้สกิล Rampage แล้วก็สกิล Puppet แล้วก็สกิลอะไรเนี่ย สกิลหนึ่งของบัตแวกปะ ใช่ปะวะน่าจะใช่แหละเออใช่ด้วย โอ้โคตรดีอ่ะจริงๆแล้วก็ซึ่งเพื่อนเราก็ไม่รู้ถ้าใครจำชื่อสกิลได้ก็ไปดูเลย นะ ตึง <laughs> แล้วก็โหมดเนี่ยมันจะมี อุ้ยโอ้โหมันออกค้อนสายฟ้ามาว่ะโอ้ยเมอร์ ยิงยิงเอ้ยมันมันไม่ได้อยู่ที่สกิลหนึ่งมันอยู่ที่สกิลสามดิ โอ้ยฟินมันยิงฟรีอ่ะ เอาว่ะทีมเราได้บัตรลาดไปเนี่ยผมตอนนี้ ยิงไปดิ ยิงไปดิ มานาหมดแล้วเหรอพาโลฮะ พาโลหรือว่าแฮมเมอร์ดูไม่ออกเลยจริงๆ ตีนี่ slow ไปหนึ่งที ฟินเหรอฟินเหรอฟินเหรอตายไหมตายไม่ดี ชาแมนนี่บอก double tap นี่ครับผมจะมีของสุ่มนะผม อย่างประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้เข้าสู่โหมด ฟาร์มของ gaming เรารอรัด ของเรา ได้ข่าววะ ไอ้นี่เป็น <coughs> เป็นเกาะเหมือนกันชิบหาย เดี๋ยวอัพพุ่งมา นี่ผมใครรัดไอ้เหี้ยนี่ได้ก็คือจะขึ้นหลอดไอ้นี่นะ เวลาหลอด เอ้ยหลอดไอ้นั้นเหมือนจะเป็นการตายนะถ้าจะไม่ผิด จำไม่ได้เหมือนกัน เคยรอบนี้ได้ทีมเรานะ คือมันจะเป็นแต้มนะ ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันมันจะได้แต้ม เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย ง่ายๆคือของไม่ต้องซื้อมามึงเอาจากคีปไอ้เหี้ยนั่นแหละ จบไหม นี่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  มีตัวอะไรจะตายไหม วอลเคลลี่ไงล็อกไปแล้ว อืมฟินเหรอฟินเหรอ ฟินหนอฟินหนอโคตรเกรียนอ่ะจริงๆ <laughs> มาแล้วเฮ้ยคลิปจะตีกูตายสัตว์เอ้ย ลองมาเล่นกันได้นะผมเล่นกับเพื่อนนี่โคตรสนุกอะจริงๆ บอกเลยผมเล่นโหมดนี้ผมไม่เคยได้ของหรอกไอ้เหี้ยไปยืนตีตีดิแม่งเพื่อนเดินมาแบบ เดินมาผ่านเฉยๆก็ได้ของอ่ะเออกูก็ นะ <laughs> ตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรจะพูดหรอก วิ่งไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยผมล็อกฟินแล้วเพื่อนๆ ชิบหายแล้วกู ชิบหายละพอเหอะเฮ้ยจับแล้วจับแล้ว อืมตายไหมตายไหมควาย ใครมาดูช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมใครที่ชอบ skill ปากเยอะๆช่องกูนี่แหละมาดูเลย หยาบคายนะผม ไม่มีคำว่าโลกสวยนะฮะช่องโอ้โหในโตไอ้ชิบหาย จับแล้ว จับแล้วจับแล้ว จับแล้ว มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เพื่อนต้องรอด เพื่อนต้องรอดเพื่อนต้องรอด เพื่อนต้องรอดทีเดียว ขออีกทีนึงอื้อหือ skill โคตรดีจริง มันไม่ค่อยดีมากแต่มัน โอเคอยู่ มีทั้ง slow มีทั้งวิ่ง ตีไปเรียบร้อยเป็นของเรานะครับผม โอ้โหได้ดูดของไอ้นี่ด้วยชาโนเบดนั่นติ เดี๋ยวเราไปดูดตัวไหนมี damage เยอะบ้างวะอารักหน้าเจ็ดสิบเอ็ดผมจะดูดไอ้พวก อะไรนะมันมันตัวนี้เป็นสาย INT ใช่ปะเราต้องดูด INT มา เราต้องดูด INT INT สี่สอง INT ยี่สิบสอง สี่สาม ยี่สิบสาม ต้องดูด INT นะฮะตัวผมถึงจะโหด นั่นจะเป็นของชาแมน ก็ไม่ไออารักหน้าไอเมดานเนี่ย อืม เนี่ยดูนะเดี๋ยวเราจะดูปุ๊บ damage ผมจะขึ้น ผมมี skill ล็อกนี่หว่าเดินมาทำไมวะ ลืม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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มันจะบวกพักเดียวเลยพวกเนี้ยมาตีของกัน โอ้โหเกิดสองที่ด้วยคุ้มค่ามาก ตีไปเลย ตีไปเลย ตีไปดิ ตีไปดิโอ้โหนี่ครับผมคีแต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะฮะ ได้ใครโอ้โหไม่ได้เราอะโคตรเหี้ยเลย เอาวะ ไอเราก็ฟาร์มอะอะไรแข้ง เป็นอะไรมากไหมเป็นอะไรมากไหม อืมตายไปดิ ไอเด็กดอก ตายไปดิอะไรอะไรไปไหน รอรัดอยู่ โอ้โหไม่เข้ามันมี skill ในโต ซึ่ง skill หนึ่งวัดแหวกเนี่ยไอเนี่ย มันเป็น skill กายภาพ มันกด skill ไอหลบหลีกของไอโต ตามนั้นนะฮะใครที่ไม่รู้นะผม ว่ารู้สึกว่าถ้าอัพมาเต็มเนี่ยอุ้ย เวทแค่ของกู ของกู โอ้โหชิบหายมึงได้เหรอ มึงได้เหรอไอสัตว์มาแย่งกูเนี่ยดีอยู่ตั้งนานชิบหาย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ยมันโดนปั๊บ มันโดนอันติปั๊บเป็ดอยู่ อู้อู้ ฮิวมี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  slow ไปดิ slow ไปดิ เอ้ยผมมี Steam อยู่สองอันผมขายของผมก่อน มันขายไม่ได้นะถ้าเราได้มาจากนกนะฮะ ผมจะออกไปในพวก อะไรต่อดี เอลเดอร์แล้วกัน เอามาตีรัวๆนะฮะ บอกเลยว่าไอเทมผมเล่นส่วนมาก คือแม่งจะซื้อมาเองซะส่วนใหญ่ ซิฟเฟอร์ออกซิฟเฟอร์ไปแล้วตอนนี้นะ ซิฟเฟอร์โอ้โหเหมือนจะแย่งเป็นพายุนะฮะ เรียบร้อยได้ไอเทมเมดัส ซึ่งผมได้แค่ Steam Boots อยู่ชิ้นเดียวชิบหาย ตอนนี้รอรอคลิปเกิด ของอะไรเอ่ยโอ้โหดูดเลือดหมูสุดยอด ซึ่งมันจะหนีไปอีกแล้วตอนนี้ ขอเหอะจริงๆขอเหอะนะ กูยังไม่ได้เลย เย้ได้ผมด้วยสุดยอด
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ในตัวจริงวะ เออ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ไหนตัวจริงวะฮะ ถามไม่ตอบอ่ะถามไม่ตอบหรอ หืมหืมอันติชาดงชาโดไม่ต้องใช้ไร้สาระ จริงๆ ไม่ใช่ไร้สาระหรอกกูใช้ไม่เป็น ดีป่ะดีป่ะล่ะก่อสะท้อนแล้วไงอ่ะ กูล้อเล่นนะ โถเอ้ย ฟินก็ทำจริงจังไหมนะบางทีนะ อุ้ยหน้ากากกดหน้ากากกด อยากได้หมดอ่ะตอนเนี้ยจริงๆรอล้าอยู่ ต้องได้เราแล้วแหละจริงๆโอ้โหชิบหายเออ ขอได้ปะเนี่ยฮะ โหตอนนี้ฆ่าไปหกตัวนะผม assist ไปสิบสี่ตัวไม่มีการตายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอ้โหสกอร์เราสวยอยู่คนเดียว ไม่ตายอยู่คนเดียวไปแล้วตอนนี้ล็อกไปฟินเดชูนั่นเอง ฟินกินตูดนะฮะตอนนี้นะผมเดี๋ยวจะได้กินตูดกูแน่มึงวิ่งสวนไปตายไปดิ เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง ขอหน่อย ขอหน่อยโอ้โห ดักแมปซะก่อน ตีคลิปเพลินๆไหมนะฮะตอนนี้ เพลินๆไปเลยเพลินๆไปเลย พาเพลินไป ตีคลิปพาเพลิน ล็อกไปแล้วตอนนี้เป็นแข้งน่าจะตายไปนะผมจะตายหรือเปล่าวินวอล์กไปอย่างนี้ แต่ยังมี skill หนึ่งล็อกของผมไว้แข่งไม่น่าจะรอดนะผมกด skill เลยวันออกมาอย่างนี้โอ้โหกดค่านะ ของก็ไม่ได้ค่าก็ไม่ได้ไอชิบหาย อุ้ย ไอดอลวะมาเรียไอดอลวะ นี่ใครได้ชิ้นนี้แล้วจะเป็นไอดอล master mastery ไอดอลไอดอล you know you know ไอดอลได้ใครไม่ใช่ผมว่ะ โถเอ้ย เป็นคนไม่มีดวงนะฮะ รู้ ขอล้าเถอะจริงๆฆ่าไม่ได้ขอล้าเถอะป่วยเถอะ ฟิน ฟินโอ้ ฆ่าก็ไม่ได้ ป่วย <laughs> หัวร้อนหัวร้อนจริงๆหัวร้อน เอาเดินมารับ skill นี่ได้ฆ่าละ ดีใจจัง โอ้โห บี เค บี โหดสัตว์ อืมลาดไม่ได้ด้วยชิบหาย โอ้ยกระตาฟ้ากระตาฟ้า เฮ้ยฟินอย่าทำอย่างนี้ดิโหนี่ใส่เสียว่ะจริงๆฟินฟินนี่ใส่เสียฟินจริงๆฟิน เฮ้ยกูได้คาถาฟ้าด้วย โคตรแจ๋ว ทำอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าได้มาทำอะไรนะครับผมช่างแม่งอะได้ ใช้มาก่อน นี่ก็ผมจะออกเป็น ดูไหมดูไหมไม่เอาเดี๋ยว <laughs> ออกอะไรดี เอ่อนี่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  นี่บอกเลยว่าเด็ด มันสามารถวางของให้เพื่อนได้นะผมเอาอะไรดีแล้วกัน ฟินล็อกฟินไปแล้วเอาไม่โดน ฟิน มึงโดนกูแน่มึงโดนกูฆ่าแน่ฟินไม่มึงอย่าลาดฟินกูดี โอ้ อุตส่าห์ล็อกไอชิบหายติดแข้งแทน โอ้โห แล้วแข้งมี skill ไอ้เนี่ย หำ โอ้โห ปล่อยไว้ก่อนปล่อยถ้าหลอดนี้หมดก็คือจะไม่เกิดแล้วนะ หมดโควต้าในการเกิดนะฮะ คือจะแพ้ไปเลย ดูตีดูดูปะเป็ดโชว์ตีฟรี แข้งเหรอแข้งเหรอหืมหืมหืมมีสร้อยเขียวอ่ะเราอ่ะ หืมหืมมีสร้อยเขียวอ่ะเราอ่ะ หืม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  เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆเฮ้ยจะตายก็ได้วะ เฮ้ยของดี มันดียังไงวะเนี่ยเนี่ย โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันดีเนี่ยมีคาถาฟ้า มีเป่านี่ดู นี่ <laughs> โคตรเท่ เดี๋ยว ไม่ได้ก็มี อันนี้เป็น skill อะไร skill เกราะปะโอเค ดูถ้าเดิน <laughs> ก็ตองแตง โคตรเท่อะจริงฝั่งนู้นไม่มีโควต้าเกิดแล้วนะถ้าตายอะ ของทั้งตัวเนี่ยมีคาถาฟ้ากับไอ้เนี่ยที่ได้มาแล้วก็เกาะ เฮ้ยมันมีนี่นี่หว่า ซึ่งผม cancel ได้ ตายนี่ไง อะไรหืมหืมหืม ตายไปเลย มาเด มาเดมาเด มาเดมาเด โถ่เอ้ยนึกว่าแน่ไอเด็กดอก นี่ครับผมมันจะไม่มีโครงค่าโควต้าเกิดนะฮะเวลาหลอดนี้มิดหลอดนะฮะ คือชนะแหละง่ายๆ <laughs> จบดีกว่าก่อนสิบห้านาทีเว้ย ชิวๆเอาตายแล้วโอ้ตายเพราะคลิปอีบ้า จบแล้วจบแล้ว นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งขอ อีกไม่ทันละโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะผมคอมเมนต์กันมาได้เลยไปละบ๊ายบาย